สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสอเจริญพัฒนาค่ะ โอ้สยันเอา เจ้าสักออกมาทำอะไรอีกเนาะวันนี้ <laughs> เอาไปไหน เอาไปไหน อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูรถให้ก่อน ออกไปเลย ออกไปเลย เฮ้ย อ๋อ โอ้โหแจ็คพอตอีกแล้ว โอ้โหยอมเลย โอ้แกล้งกันแล้วบ้านนี่ ไปตรงไหนก่อน จ้า
เดี๋ยวเอาไปนั่นก่อนเอาอีกคันหนึ่งมาก่อน เอามาตัดปากก่อน มาทำดาวใหม่แล้วก็
คันนี้ คันนี้จะทำอะไรนี่
ทำดาวขยายปาก แล้วก็ คอ โอ้หลายอย่างอยู่ซีดอกทำซีดอกด้วย ขยายฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหนจ๊ะ
ทำดูฝั่งนี้นี่ดูตรงนี้ดูให้ให้เล็งให้เล็งกับใบแท็กเนี่ย
โอ้
ปากกับใบแท็กให้เล็งกันดูเนี่ยว่าปากฝั่งนี้มันเล็ก ก็ต้องขยายฝั่งนี้ไม่งั้นมันจะเหยียบข้าวล้อล้อมันจะเหยียบข้าว ก็เลยต้องขยายออกอีกประมาณสักยี่สิบเซนประมาณสามเมตรสิบอะไรเงี้ย นี่ประมาณ สองเมตรเก้าหรือเปล่าปาก ไม่แน่ใจเนี่ย ตรงเนี้ยเวลาเกี่ยวไปปุ๊บ ต้นข้าวมันจะอยู่ขนาดนี้นะ
ถ้านั่งมันจะมองเห็นไหม ถ้านั่งน่าจะมองเห็นอยู่นะ
แล้วก็มันจะเหยียบเหยียบข้าวไงเวลาเลี้ยว แล้วปีนี้ต้องขยายขยายเพิ่มขยายมาอย่างนี้ ประมาณนี้ ให้ให้ห่างๆจากล้อหน่อยอย่างนี้ จะได้ไม่เหยียบข้าว ทำเยอะอยู่ ทำตัว เสากลางนี่ก็ต้องตัดทำใหม่เสากลางสีโรค เนี่ยปีที่แล้วได้ตัวนี้มาเสากลางมันไม่ค่อยอยู่ก็เลยทำตัวดึงคอตัวนี้ แล้วคอมัน ต้องปะผุข้างล่างใหม่ ดาวก็แป๊บก็หมดแล้ว แป๊บตัวนี้หมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ต้องขยายดาวเพิ่มอีก ขยายดาวเพิ่มเกลียวต้องขยายแล้วก็ขยายมาในช่วงนี้ฝั่งนี้ ฝั่งทางนี้ขยายใหม่หมดเลย นี่ เดี๋ยวกาดกาดยังไม่ได้ทำเลยกาด ขับเร่งก่อน รองงบประมาณก่อน
ไม่แต่ฝุ่นเลย
เดี๋ยวกาดเดี๋ยวกาด
ยังไปทำความสะอาด อ่ะไปสตาร์ทอีกคันหนึ่งด้วย
เรื่องแบต
<laughs> มาเสคิวไปคันนั้นบ้างเสคิว <laughs> คันนี้แบตเสื่อมใช่ไหมเมื่อกี้สตาร์ทแล้วรอบหนึ่งไม่ติด
ไฟไม่ติดเลย ติดได้แบบ
ตอนเอาไปสตาร์ทเทเลอร์เมื่อกี้ติดค่ะ พอเอามาสตาร์ทรถเกี่ยว
ถ้าแบตเทเลอร์มัน
ไม่ติด <laughs> แบตนี้มันเป็นของเทเลอร์ใช่ไหม
นั่นแหละ ตอนสตาร์ทเทเลอร์ติดนะตอนสตาร์ทรถเกียร์ไม่ติดนะ เดี๋ยวดูก่อน เอาออกยากเลยนะตรงนี้
ถ้าเดินเดินระหว่างเดินหน้ากับออกด้านข้างทางนู้นอันไหนง่ายกว่ากัน
ฮะ
ระหว่างเดินหน้ามาที่นี่
เดินหน้ามัน นั่นไง
ติดสายไฟใช่ไหม
ไปเอาสักเข้าดิ สักจะเอาถอยตูดเข้า ถอยตูดเข้าแล้วก็รื้อดาวรื้ออะไรลงฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็จะเอาคันนู้นไปจอดตรงนู้นแล้วก็จะเอาอีกคันหนึ่งไปจอดนี้ ติดเนาะ กลัวกล้องเซคิวนะ
หัวล้อ
น่ากลัวช่องยูทูบนะ
รถรถไม่กินข้าวมั้งสตาร์ทติด
นั่น
อืมไม่ติดดิ
มันเพราะอะไรแล้วไม่ติดเลย แปลกมากเลย
สวิตชิ่งเอาสวิตชิ่งนั่นได้ไหมล่ะ
อืม
อ้าวเป็นไรอย่างนั้นแหละ เป็นไรอย่างนั้น
อืมดูขั้วขั้วหน่อยเชียว
ขั้ว
ขั้วลบอ่ะขั้วลบอ่ะขั้วลบไปนู้นอ่ะ
เนี่ยนะ
นั่นเลย
มันก็ตึงแล้วดิ ตึงแล้ว
เอาถือ ยี่
ฮึเอาเอาใหม่ดิลองใหม่ดิลอง
สตาร์ทจน
อันนี้ขั้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เออคนคนเดียวก็ยากเนาะ
<laughs>
ไม่มีคนเป็นเลย ขึ้นลงขึ้นลงยาก
จะได้พร้อม
โอ้หอมเลย
ต้องให้ขึ้นลงสักสิบรอบ
ไอ้ตากล้องมั้ง
ขึ้นลงขึ้นลงเนาะเซคิวจะได้พร้อมเนาะ
ครับให้ได้ผม
อือหือ
นู่นเก็บล็อกอันใหม่ อยู่ในนู่น
เดี๋ยวตอนลงเกี่ยวก็สายันวาดเอาไปสองคันเลยครับ ลงสองคันเลย
ว้าร้อนก็ร้อน อากาศก็ร้อน
รถเขินเซคิววะสตาร์ทไม่ติดเลย
อืมแปลกเนาะ
จะได้
แปลกแท้
นอแบต แบตคันนู้นมาใส่ดูอะ
ติดเทเลอร์ติดนะเมื่อกี้ แต่ถ้าเทเลอร์ติดแต่สตาร์ทเกี่ยวติดแบบไหนอะ ไม่เข้าใจ
ต่อสวิตชิ่งได้ไหมล่ะ ได้ไหม
อืมแปลกแปลก แต่ต้องเส้นเจ้ากันมั้ง
ดึงไม่ได้บ่
ยี่ดึง
เออตัวกร ตัวนี้ที่ดึง ดึงติดเลย
ไม่เคยดึงนะคันนี้
ดึงตรงตรงเครื่องอะติด
ติดแล้วค่ะติดแล้วโอ้กว่าจะติด ฮะลืมดูให้อ่ะน้องจับมือแม่ ยายาเปา ฮะ อ๋อแป๊บ น้องมาตรงนี้นะ อ่ะ เอาเลย อืม อ่ะ โอเคโอเค เลยเลยเลย ได้ได้ได้ เดี๋ยวคันนี้ก็จะเอาเข้าไปจอดข้างในทางนู้นค่ะ มาเลยมาเลย อ๋อ ไปเลยไปเลย เลยเลย เลยเลย ไปเลยไปเลย ฟ้าไป เลยเลย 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 ยาวอย่างเดียวเลย อีกอีกอีก อีกอีกอีกไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยอย่ามาอีกอีกอีก อีกอีกอีก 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 ไปอีกไปอีกไปอีกได้อีก อีกเลยอีกเลย อีก ไปเลย ฮะ เลยเลย เลยเลย ไปเลยไปเลย พอพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเวลาเดินไปเปิดน้ำมันจะยาก อ่า เลยเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นเดี๋ยวเขาจะดูฝั่งนี้ ถอยเลยถอยเลย ได้อยู่ได้อยู่ เอาวัวมา วัวทำไมจะเข้าได้ <laughs> วัวมาพอดีเฮ้ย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  เลยเลย ดูวัว ไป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  เอาหนูมันไปไปที่ยาแล้ว เอกเอก ไปอีกได้อีก เบี่ยงมานี่นิดนึงไม่ได้ ติดมอไซค์อีกปะเนี่ย อีก อีกนิดนึง พอแล้วไม่เดินบ้างไม่เดินนิดนึง พอแล้วเอาไปเดินนิดนึงไง ไม้ ยกไว้ ยกไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยลอง ดับเลย
กระตุกคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ร้อน
อันนี้เตรียมยกลงใช่ไหม
ดาว แป๊บมันขาดมาแล้วแป๊บ
อืม
เปลี่ยนแป๊บใหม่ แล้วขยาย ขยายเพิ่มขยายปากเพิ่ม
อันนี้ก็เอามาจอดเตรียมรอแล้วค่ะ
นี่ก็เลยก็เลยที่เหลือ ก็ได้เอาอีกคันหนึ่งมาจอดนู้นจะได้จอดง่ายๆตรงนู้น อันนี้จะได้ทำตรงนี้ เวลายกลูกตู้ลงก็จะได้ยกได้น่าจะได้อยู่ใกล้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ